วันนี้เรามาทำความรู้จัก Line Official Account หมอพร้อมที่จะช่วยดูแลเราตั้งแต่ก่อนและหลังการฉีดวัคซีน เหมือนมีหมอพกติดตัวอยู่ตลอดเวลา ดีจริงๆ แถมยังใช้ง่ายและสะดวกสบายอีกด้วย เริ่มกันเลยด้วยการเพิ่มหมอพร้อมเป็นเพื่อนผ่าน Line Official Account จากนั้นทำการลงทะเบียนผู้ใช้งาน กรอกชื่อนามสกุล เลขบัตรประชาชน เลขหลังบัตรประชาชน วันเดือนปีเกิด พร้อมกดบันทึก หากไม่มีข้อมูลในระบบ ให้ระบุกลุ่มเป้าหมาย กรอกรายละเอียดข้อมูลของตนเอง แล้วกดบันทึก ถ้าต้องการลงทะเบียนแทนคนในครอบครัว ก็เข้าไปที่ เมนูแก้ไขข้อมูลและบริการอื่น ๆ กดเพิ่มบุคคลอื่น ระบุความสัมพันธ์ กรอกชื่อนามสกุล เลขบัตรประชาชน เลขหลังบัตรประชาชน และรายละเอียดอื่น ๆ ให้ครบถ้วน และกดบันทึกได้เลย หน้าจอจะยืนยันการลงทะเบียนสำเร็จ เมื่อลงทะเบียนเรียบร้อยแล้ว เรามาจองวันฉีดวัคซีนกัน กดเมนูจองฉีดวัคซีนโควิด -19 กดจอง กดรับสิทธิ์ ทำแบบคัดกรองก่อนรับวัคซีน กดบันทึก หมอพร้อมจะทำการบันทึกข้อมูลการคัดกรองของคุณ ตรวจสอบแบบคัดกรองและใบยินยอมรับบริการฉีดวัคซีน กดยินยอม แล้วระบุวันที่สะดวกมารับวัคซีน เลือกจังหวัด เลือกโรงพยาบาล เลือกวัน ระบุเวลา กดยืนยัน หมอพร้อมจะทำการยืนยันนัดหมายการเข้ารับวัคซีน หากต้องการเปลี่ยนวันนัดฉีดวัคซีน กดเมนูข้อมูลการจองฉีดวัคซีนโควิด -19 เข็มที่ 1 กดเปลี่ยนการจอง เลือกโรงพยาบาล วันและเวลาใหม่อีกครั้ง หมอพร้อมจะทำการยืนยันนัดหมายใหม่ให้คุณ และจะแจ้งเตือนให้เข้ารับการฉีดวัคซีนก่อนวันนัด 1 วัน หลังจากฉีดวัคซีนแล้ว คุณจะได้รับข้อความยืนยัน และใบแจ้งอาการข้างเคียงที่อาจเกิดขึ้น และแจ้งเตือนให้คุณทำแบบประเมินอาการไม่พึงประสงค์ หลังรับวัคซีน 1 วัน 7 วัน และ 30 วัน พร้อมทั้งแจ้งเตือนให้เข้ารับการฉีดวัคซีนเข็มที่ 2 แจ้งเตือนทำแบบประเมินหลังฉีดวัคซีนเข็มที่ 2 1 วัน 7 วัน และ 30 วัน เมื่อฉีดวัคซีนครบทั้ง 2 เข็ม คุณจะได้รับใบรับรองการฉีดวัคซีนโควิด -19 และ QR Code เพื่อตรวจสอบความถูกต้องอีกด้วย เข้ารับการฉีดวัคซีนโควิด -19 กันเถอะครับ หมอพร้อม พร้อมแล้วที่จะดูแลคุณด้วยความห่วงใยเพื่อคนไทยปลอดโควิด